มีเมียเด็กต้องมันตัวเซ็ก ร่างกายบ่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชายต้องกล้า
ตรวจเช็คร่างกายไผโอ้โถโถ มึงลอยไปมีกิ๊กบ่บักเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่มีกงมีกิกหยังเดียวนี่คอยหมายถึงเจ้าที่เฒ่าบ่เป็นสิจักปีจักปีกะงามปันสาวซ้ำน้อยอยู่คือเก่าสันดอก
เจ้าก็ว่าไปแกย้อนยาสตรีเก้าดาวนี่ล่ะที่ให้ข่อยเป็นแบบนี้ ยาสตรีตราเก้าดาวมีส่วนประกอบของสมุนไพรหลายชนิดเป็นยาแผนโบราณสรรพคุณแก้ประจำเดือนมาบ่เป็นปกติขับน้ำข้าวปลาของสุภาพสตรีซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนถูกต้องจากคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขเลขทะเบียน จี หนึ่งหนึ่งสาม ทับห้าหก มีจำหน่ายแล้วตามร้านขายยาทั่วไปสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า ห้า